เช้านี้เช้ามาแล้วก็ลือครับตัวแรงในตำนาน <laughs> อันนี้ Honda เลยวะ Honda มีโอไอ้ไม่ใช่ ไม่ใช่ Mio เดอันนี้ Icon แน่ Icon ที่เราเคยทำกันนะครับ นี่ครับ Honda Icon ก็ขับไปถึงกับ ผมขับไปเองครับ ขับไปก็ได้สักพักหนึ่งแล้วก็เหงื่อแตกเลยครับ เหงื่อแตกไม่ใช่อะไร <laughs> ดับ <laughs> นะครับวันนี้ก็มาลื้อทำกันใหม่หน่อย น่าจะแรงกว่าเดิมไหมช่างแชมป์แรงกว่านะ แรงหรือว่าเข็นไกลกว่าเดิม
ใคร
<laughs> นี่ครับ วางไม่ได้ <laughs> ออกไปน้ำมันออกปะ
ก๊อกตัน
ก๊อกตัน พี่ว่าแล้วปกติสตาร์ทติดง่ายนะครับ สรุปแล้วรู้สาเหตุแล้วนะครับ ว่าก๊อกตันนะครับ แล้วถังเป็นข้างในเป็นสนิมป่ะหรือมันตัน
เป้าไม่ไปเลย
นะโอ้ยผมว่าแล้วนะครับ ตันนะครับ น้ำมันว่าน้ำมันไม่ลงไม่ลงครับขับไปดับเฉยนะครับรู้อากาศรู้อากาศละ <coughs> นี่เดี๋ยวเราชาร์จไว้ ชาร์จแบตไว้นะครับ ชาร์จแบตไว้ก่อน จะได้ชาร์จแบตกันนะครับนี่ครับเรามีที่ชาร์จนะครับ <coughs> ชาร์จแบตกันโอ้ยคีบยากเลยคีบยากนะครับหัวเล็ก ขึ้นแล้วหัวสิบสองจุดหกเสียบปุ๊บขึ้นปั๊บสิบสี่อันนี้น้ำมันนะครับ ก็เราถอดถังน้ำมันมาดู น้ำมันไม่ลงนี่เองตอนแรกโอ้ยโอ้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 ตัวแรงเลยตอนแรกก็คิดว่าน้ำมันบูด ไม่บูดนะครับถังตันก๊อกตันนะอะไรอยู่ข้างใน
ไม่รู้
เทออกเลยเทออกเลยเทออก
แก๊กก็แก๊ก
ก็แค่ก็แค่ครับ โอ้โหแย่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับว่าจะติดไม่ติดนะครับ แต่รู้แล้วกองน้ำมันตันโอเคครับ สวัสดีครับ